สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรที่แอดมินคำนวณขึ้นมานะคะ แอดมินก็ให้เข้าอยู่นะคะ 36 แต่เป็นตัวแปลงล่างเนาะให้เด่น 3 นะคะ แนวทางเข้าก็จะเป็น 57 นะคะ 05 36 นะคะแอดมินก็ให้เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ แต่มาตัวแปลงล่างเนาะ มาบนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ แนวทางของ วันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สายวิ่งนะคะก็จะมี 1 6 2 7 5 9 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 5 กับ 7 นะคะ เด่น 5 กับเด่น 7 นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ 5 7 นะคะ สามารถจับคู่ได้นะคะ 5 7 นะคะ เราก็มาเจาะ 5 กันนะคะ ก็จะมี 5 2 5 4 5 9 นะคะ สำหรับเด่น 7 นะคะ ก็จะมี 7 2 7 4 7 9 นะคะ ก็อย่าลืมแปลงร่างกันไปนะคะ 5 6 เนาะ นะคะ 7 6 สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 29นะคะมี29 49 42แล้วก็จะเป็น15นะคะ เผื่อใครชอบตามหน้าก็จะมีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแถมให้ก็จะเป็น50กับ70นะคะเผื่อใครชอบตัวหน้า50 70นะคะแอดมินก็ไม่ได้เอาเนาะ เผื่อใครชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมันก็จะเยอะไปนะคะ เราก็จะเน้นไปที่สูตรที่1นะพี่น้อง สำหรับสูตรที่2แอดมินไม่เน้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่สูตร2นี้ยิ่งเยอะเลยนะคะแนวทางนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 77มี55จดไว้แคปไว้นะคะอย่า ลืมติ๊กว่าตัวชอบนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น มี5956อันนี้ชอบทั้งคู่นะคะ4774นะคะ2552 4994นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น1551นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า